สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับชา บ้านดอนครับผมขอเสนอ อิเซกิครับห้าสิบสี่แรงม้านะครับเป็นรถที่ เอ่อเป็นรถมือสองนั่นแหละครับผมสภาพเอี่ยมๆนะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบกรองอากาศให้เป็นกรองดักน้ำได้นะครับกรองที่เป็นกรองดักโดยใช้น้ำมันเครื่องข้างบนดักฝุ่นสลัดฝุ่นได้นะครับตัวนี้ห้าสิบสี่แรงม้านะครับเพลาหน้าใหญ่แล้วก็ ตกแต่งสวยๆครับผม ในเรื่องของท่อนะครับ ท่อนี่สแตนเลสนะครับผมสังเกตดูนะครับไม่มีควันขาวควันดำออกมา คือเครื่องแน่นมากครับพี่น้อง ตรงนี้นี่เครื่องแน่นสุดๆนะครับราคาพิเศษครับตรงนี้ราคาเริ่มต้นมีหลายตัวนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทแล้วก็มี ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับผมอันนี้คือ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนี่คือรวมโรตารี่รวมผานให้แล้วครับโรตารี่ตัวใหม่ผานใหม่นะครับพี่น้องผานให้เลือกว่าเป็นผานสี่หรือผานพวนก็ได้โรตารี่ก็คือเมตรแปดสิบนะครับผมเป็นตัวใหม่นะครับส่วนด้านหน้าก็คือเป็นตัวที่เราเก็บสีเก็บ รายละเอียดทำสีใหม่ให้นะครับตรงนี้นี่ โทรเข้ามานะครับติดต่อกับเรานะครับผมชา บ้านดอนนี้ระบบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังของตัวอิเซกินะครับห้าสิบสี่แรงนะครับเป็นระบบ Direct Injection นะครับผมไถไร่ได้ดีทำนาได้ ไม่น้อยหน้าครับตัวนี้ ดีเหมือนกันครับผมต้องบอกว่าตัวนี้นี่เราเก็บงานมาอย่างเนียบนะครับพี่น้อง ซื้อไปรับรองว่าไม่เสียดายไม่ต้องเสียใจตัวนี้นี่อิเซกินี่รับรองว่าเป็นเครื่องของญี่ปุ่นนะครับพี่น้องเครื่องญี่ปุ่นแท้ๆนะครับผม แข็งแรงทนทาน ประหยัดน้ำมันอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมติดต่อเข้ามากับชา บ้านดอนอิเซกิห้าสิบสี่แรงสี่สูบนะครับผม มีชุดควบคุม การทำงานของระบบ ผานหลังที่คล่องตัวนะครับรวดเร็ว ทำงานไร่ก็ดีงานนาก็ ไม่ติดหล่มแน่นอนครับตรงนี้นะครับเห็นสวยๆนะครับตรงนี้นี่ผานเนี่ยเก็บมาเรียบร้อยนะครับผม ยางก็เป็น ยางจัมโบ้อย่างนี้เลยนะครับผม นี่มาดูกันชัดๆนะครับ ครับผม คือชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะถามว่าพวกนี้ก็คือตัวเนี้ยคือ สองพัน ชั่วโมงนะครับ สองพัน ชั่วโมงที่ตรวจสอบเก็บรายละเอียดทั้งเรื่องของสีทั้งเรื่องของจุดรั่วซึมต่างๆเนี่ย เราเก็บให้หมดแล้วก็เราเรื่องของท่อสแตนเลสเรื่องของระบบกรองอากาศตัวนี้ ทางทีมงานของเราดูแลให้อย่างดีนะครับ เราเปลี่ยนเป็นสแตนเลสแล้วก็ระบบอากาศก็เปลี่ยนเป็นสองชั้นที่ทำงานกับนาได้อย่างดีนะครับอันนี้สวยๆเลยนะครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง หลังคาก็เป็นไฟเบอร์ ตัวใหม่นะครับ มีกาดให้ด้วยนะครับ กาดก็มีนะครับ ดูรอบ รอบรถนะครับ ไปดูนะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ ชั่วโมงการทำงานนะครับชั่วโมงการทำงานเนี่ย สองพันประมาณสองพัน สองพัน สองร้อยชั่วโมงนี่แหละนะครับเดี๋ยวดูที่ไมค์ด้วยกันนะครับ ผมจะพาเดินวนรอบๆรถด้วยกันนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ยกไปมีดด้านหน้าให้ดูนะครับ คือระบบ ควบคุมเนี่ยทำงานได้ดีนะครับ ใบมีดด้านหน้าระบบ control ทำงานได้อย่างคล่องตัวนะครับ ก็สแตนเลสสวยๆครับพี่น้อง ราคานี้ไม่ต้องเสียดายเลยครับผม ห้าแสนสี่หมื่นบาทได้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับมีใบมีดด้านหน้ามีโรตารี่ตัวใหม่นะครับมีผานนะครับผานให้พี่น้องเลือกระหว่างจะเป็นผานสี่ผานพวนเลือกมาเนี่ยครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับชั่วโมงเท่านั้นเองครับพี่น้อง นะครับเพลาหน้าขนาดใหญ่นะครับซื้อไปไม่เสียดายครับพี่น้อง นะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับอยู่วังสะพุงนะครับโทรเข้ามาได้นะครับผมกับชาบ้านดอน